สู้สู้ใช่ไหมคะ น่ะเห็นไหมมีคนอยากถ่ายรูปฉันไป TikTok นะคะ อีกค่าแรงนะคะเนี่ย
อ่ะ เอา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 แม่แม่ให้โอวาทหน่อย
นี่แหละคนเราทุก
เมตตาให้โอวาทหน่อยครับ
คนเราต้องต้องเชื่อใจตัวเราเองจะทำอะไรก็ทำให้มันสำเร็จ ไม่ใช่ว่า อืม เดี๋ยววันนี้จะทำพรุ่งนี้ทำอย่าผัดวันประกันพรุ่งรู้ไหม
อืม
วาสีเนี่ยครับวาสีเนี่ยมันบ่ได้เลย ไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
บางคนบอกว่า วันนี้ยังไม่ทำหรอกยังไม่รวย ตายไปยังไม่ทำบุญเลย
อืม
แล้วไปอยู่ที่ไหนน่ะคนไม่ทำบุญน่ะ
อืม
ทุกคนมีกรรมเก่า บางคนก็มีบุญแต่ต่างปางก่อน มาชาตินี้ก็ทำอีกเราก็จะได้บุญไปเรื่อยๆไง
อืม ครับ
คนไม่ทำบุญบุญก็หมดไปเลยไง ไม่มีอะไรเลย นี่คนประมาทในชีวิต
อืม
เราต้องมาประมาทในชีวิตเรา ร่างกายเป็นของเราใจเป็นของเรา เราต้องทำให้มันได้ ที่จะทำงานอย่าไปทำเยอะแยะ อย่าคิดการไกลกว่าตัวเอง